เราไม่ได้ดูถ่ายทอดเกี่ยวกับในหลวงใช่ไหมคะเราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ใช่ไหมในอินเทอร์เน็ตมันก็มีให้ดู
วันนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยเนชั่น
อ่ะต่อไปพูดโทษดีกว่า
มา บริการวิชาการที่โรงเรียน
เดี๋ยวจะได้เล่นเกมละอ่ะโทษ
วัด หัวฝาย
ให้เพื่อนๆคนอื่น
ตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะ
หนู เริ่มต้นก่อนแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตอบนะคะ
จังหวัดลำปาง อาจารย์เกษรินกำลัง
หนูโทษข้อแรกเลยอะไรคะ
พูดคุยกับ เด็กๆนะครับ
สิ่งลามกในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมาย
พูดถึงอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
สังเกตหน้าพี่คนนี้
สิ่งลามก
ใครตอบถูกก็ได้รางวัล
ดีหรือไม่ดี ไม่ดีเพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะ ทำให้เด็กๆติดเกม
ใครตอบได้กล้าแสดงออก
เหมือนใครเอ่ย ติดเกม
ก็ ได้รางวัลครับ
คนที่หน้าตาดีที่สุด
มีการ
นะคะติดเกม
แทรกประเด็นเรื่องของ
ไหนคนไหนครับตอบ
คนนี้ติดเกม
คุณธรรมจริยธรรม
มีอะไรอีก ถูกหลอกลวงถูกต้องชิ้นใหญ่มาเลยคนนี้ถูกหลอกลวง
ชิ้นใหญ่
ทำไมถึงถูกหลอกลวง
ให้เบิ้ลเลยชิ้นใหญ่
ทำไมถึงถูกหลอกลวง
คนที่สองใช่ไหมคนไหน
เพราะอะไรคะ เพราะคนที่เข้ามาพูดคุยกับเราในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรารู้จักเขาหรือเปล่าเป็นใครก็ไม่รู้เนาะ
ก็ พูดคุยเราก็มีเอกสารนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของวิชาการ
อาจจะไม่รู้จักบางคนอาจจะเอารูปสวยๆหล่อๆมาแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ตัวจริงของเขาก็ได้
ช่วงวิชาการอีกสักพักก็
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น
คนนู้นครับ
มีข่าวใช่ไหมเคยได้ยินข่าวไหมคะ
เปิดให้นักศึกษาเขาเอาความรู้ที่มีมาพูดคุยกับ
ทั้งในทีวีในหนังสือพิมพ์ใช่ไหมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ถูกหลอกลวงกันก็มี
เด็กๆนะครับ ตอนนี้ในส่วนของอาจารย์นะฮะ
โทษมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ มีอีก
มีอะไรอีกเยอะแยะเลย
มีอะไรอีก
ก็เข้ามาลึกเหมือนกันนะครับที่โรงเรียนบ้าน
อะไรไม่ดีไม่ดีอย่ามองหน้านี้ไว้จะเห็นโทษ
มีอะไรอีก
หัวฝายหรือโรงเรียนวัดหัวฝายตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ตะกี้จีบสาวนี่บอกว่าถูกหลอกลวงเนี่ยเห็นไหมมันมาคู่กันเลย นะจีบสาวถูกหลอกลวง
อ้าวคนนี้หรือเปล่าที่เป็นหลอก
อะไรอีก
นี่ไงใช้จีบสาว
นะคะ
เด็กๆชั้นป.5 ป.6 ครับของโรงเรียน ก็แต่งชุดลูกเสือ
ใครจะตอบอีก
เนตรนารี
มีไหม
ให้ตอบอีกให้ตอบอีกเร็วโอ้ยเดี๋ยวขนมพี่ไม่หมดนะ
ก็
ไม่กิน
กระตุ้นฮะให้นักเรียนเขา
อีกนะนึกถึงโทษไม่ออกอีกแล้วเหรอ
ร่วมกันแสดงความคิดเห็น
โทษมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อย่างพูดถึงตะกี้ประโยชน์คือความบันเทิงเข้าไปดูหนังฟังเพลงได้ใช่ไหมคะแต่ว่าหนังหรือเพลงหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะต้องมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมจริงๆแล้วเราต้องไปซื้อมาให้ถูกต้องแต่เราเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตบางทีมันก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แบบนี้
ฮะ
นะคะ มีอะไรอีก อะไรนะ ดูสิ่งอันตรายแล้วมาเลียนแบบใช่ไหมคะ ใช่ อันนี้ก็คือโทษเหมือนกัน
พี่ๆครับ
เพราะว่าสื่อในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่มีต้องห้ามเนาะ
กำลังเตรียมพร้อม
เราสามารถเข้าถึงได้ตลอด แต่ว่าถ้าเราดูในทีวีเนี่ยเขาจะมีกำหนดเลยว่า
ถ้าภาควิชาการเสร็จเดี๋ยวเราก็จะให้พี่ๆเขาคุยนะฮะ
อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ในอินเทอร์เน็ตไม่มีนะคะ ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ โอเค พอดีกว่า เดี๋ยวเรามาเล่นเกมดีกว่าเนาะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นเกม มีวิชาการอีกหนึ่งแผ่น เป็นคำศัพท์ มาขอคนละคำเลย เดี๋ยวจะมีพี่ๆตอบ ให้
ใครไม่รู้จักคำไหนยกมือหมดเลย
นะคะ คะ
ฮะ
อะไรเอ่ย
ข้ออะไรนะ
ถ้าอ่านไม่ถูกก็บอกหมายเลข เดี๋ยวมีพี่ๆตอบให้
ข้ออะไรนะครับ
นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเนชั่นครับ
เดี๋ยว เอาเป็นคน
อ่ะเอางี้
อ่ะเอาข้างหลังมาก่อนตอนนี้
ยกมือถาม
เอาสามคนข้างหลังก่อน
ช่วงนี้ก็อาจารย์เกษริน
พอให้ยกมือนะทุกคนแบบเงียบแต่อ้าวพอตอบทุกคนจะช่วยกันตอบดีมากเลยไม่รู้จะแจกใครอ่ะ
เอากลับ
ชอบตอบครับแต่ไม่ชอบยกมือ
นะคะ
เอางี้ดีกว่ายกมือเลยครับใครไม่รู้จักคำไหนเนาะทีละคน
ไหนดูซิใครจะยกก่อน
ยกมือเลย
มาแล้วมาแล้วน้องคนนี้
อันนี้เราให้ถามนะ เราให้น้องๆถามพี่ๆน้องๆถามพี่ๆเดี๋ยวพี่ๆจะช่วยตอบ แต่ถ้าใครสามารถตอบได้ยกมือเลยไม่ต้องรอพี่หนูตอบได้ออกมาหนูจะเอาเลขอะไรคะ
น้องคนนี้จะยกแล้ว
ยังเลย
ข้ออะไรนะ เดี๋ยวข้ออะไรนะ ข้อ 84อะไรคะ
ไอคอน
ไอคอน
ไอคอน อ่า